นิทานอีสป เรื่อง หมาป่ากับลูกแพะ กาลครั้งหนึ่ง ยังมีลูกแพะตัวน้อย ซึ่งเขาของมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มันหลงคิดไปว่า มันเติบใหญ่เป็นแพะโตเต็มวัย และดูแลตัวเองได้แล้ว ดังนั้น ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ฝูงแพะเริ่มเดินจากท้องทุ่งเพื่อกลับบ้าน แม่ของมันก็ส่งเสียงร้องเรียกหา แต่เจ้าแพะน้อยหาได้ใส่ใจอันตรายใดๆ พลางแทะเล็มหญ้านุ่มต่อไป ไม่นานนัก เมื่อมันเงยหน้าขึ้นมา ฝูงแพะก็จากไปหมดแล้ว มันอยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง ดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า เงามืดเริ่มทอดยาวไปตามพื้นดิน สายลมเย็นเยือกพัดเฉื่อยฉิว ก่อให้เกิดเสียงหวีดหวิว ชวนขนหัวลุกในทุ่งหญ้า เจ้าแพะน้อยตัวสั่นขณะคิดถึงหมาป่า ผู้น่าสะพรึง มันจึงเดินข้ามท้องทุ่ง พร้อมส่งเสียงเรียกหาแม่ ทว่ายังไม่ทันจะถึงครึ่งทาง มันก็พบหมาป่าอยู่ใกล้ๆดงไม้แห่งหนึ่ง เจ้าแพะน้อยรู้ดีว่า มันเหลือความหวังเพียงน้อยนิด ได้โปรดเถิด ท่านหมาป่า มันกล่าวเสียงสะท้าน ข้ารู้ว่าท่านจะกินข้าเป็นอาหาร แต่ก่อนอื่น ได้โปรดเป่าขลุ่ยให้ข้าฟังสักเพลงเถิด ข้าอยากจะเต้นรำ และมีความสุขให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้ หมาป่าชอบความคิดที่จะร้องรำทำเพลงสักนิดก่อนลงมือกิน มันจึงเริ่มบรรเลงเพลงสนุกสนุก ส่วนเจ้าแพะน้อยก็กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างร่าเริง ระหว่างนั้น ฝูงแพะก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนกลับบ้านอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางอากาศยามเย็น เสียงขลุ่ยของเจ้าหมาป่าได้ยินไปไกล บรรดาหมาเลี้ยงแกะหูตั้งชันทันที พวกมันจดจำเพลงที่พวกหมาป่าชอบร้องก่อนจะฉลองเหยื่อได้ดี พวกมันจึงพุ่งทะยานกลับไปยังทุ่งหญ้าในทันควัน เสียงเพลงของเจ้าหมาป่าหยุดลงทันทีทันใด และในขณะที่มันกำลังจะเปิดแนบโดยมีฝูงหมาเลี้ยงแกะไล่กวาดอยู่ด้านหลัง มันก็ตำหนิตนเองว่า เป็นเพียงหมาป่าหน้าโง่ที่ยอมกลายเป็นคนเป่าขลุ่ย เพื่อให้เจ้าแพะน้อยได้พึงพอใจ ทั้งๆที่มันควรจะทำตัวให้สมกับนักล่าอย่างที่มันเป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้อะไรมาเปลี่ยนความตั้งใจของคุณได้